สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราในเกม Minecraft ใน mod ของ Brainrot ใน mod นี้จะมีตัวละครตัวใหม่ๆตัวไหนมาให้เราเล่นกันบ้าง ถ้าไงไปลองดูกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้เจ้าพวกม็อบของ Brainrot มันตีกับเจ้าพวกม็อบกันเองเนาะ ตัวแรกค่ะเป็นฟรังโกฟามิโรโอ้โห
Frigo Camelo.
เจ้าตัวนี้มันคืออูฐผสมกับตู้เย็น
อุ้ยกำลังหิวเลยในตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง
มันก็จะมีแอนิเมชัน
Tung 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 sahur.
การต่อสู้ด้วยนะ อย่างตัวเนี้ยมันสามารถจะเสกก้อนน้ำแข็งออกมาพุ่งชนฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย
โอ้โหยังโหดถ้าติดแล้วติดพิษด้วยนะมองจอไม่เห็นเลย
จะติด slowness นะ
อุ้ยเจ็บจุงเจ็บจุงโอ้จะยิงพี่เคนทำไมเนี่ย
เอ้ยตัวนี้โหดอยู่ ตัวนี้ถือว่าแบบว่าเป็นตัวโหดตัวนี้เลยนะ เห็นอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอูฐผสมกับตู้เย็นนะเนาะเอ้ยมันใส่รองเท้าด้วยเหรอ
น่ารักไปอีกแบบนะอ๋ออ๋อติดพิษอ๋อแย่แล้วช่วยพี่เคนด้วยโอ้โห
โอ้ยเขาก็ติดด้วย
หนาว
ติดหนืด <laughs> โอ้ยติดหนืดโอ้ย
นั่น หนาว โอ้ยมองเลยไม่เห็นเลย
ไอตัวเนี้ยมันทำให้เราสู้ไม่ได้นะ ดูดิ เดินไปไหนก็เดินไม่ได้เลยติดไปหมดเลย
โหดเกิน
<laughs> เฮ้ยนี่คือท่าตุยของมัน
อ้าวกลับเป็นตู้เย็นเฉย
เวลาน้องจะตุยเนี่ยน้องจะกลายร่างเป็นตู้เย็นเนาะแล้วก็สลายไปเลย
เฮ้ยอ้อมอยากกินเอ้ยทำอะไรแบ่งพี่เคนด้วยเออไม่ใช่
ยำยำยำมาลองกินดูรสชาติก็แบบว่าเหมือน brainrot อะเนาะ ต่อไปจะเป็น Assassino คาปูชิโน่ น้องเป็น assassin
Capu capu cappuccino assassino.
ว้าวอย่างเท่เลยคาเฟอีนแก้ว
ผสมกับคาปูชิโน่ด้วยนะโอ้ยดาบสั้น แต่ว่ากระบวนท่าต่อสู้ของน้องเนี่ย เหมือนนารูโตะนะแยกร่างได้ด้วย
โหดโหดโหด
สวยด้วยควงสว่านด้วยนะเวลาฟันน่ะ นี่น้องสู้กับโจร โอ้ยแสดงว่าน้องอยู่ฝั่งฮีโร่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แยกแค่3นะตอนนี้แยกเป็น5แล้ว
แยกร่างเรื่อยๆนะดูดิ
อย่างนี้ใครจะไปสู้ได้เนี่ย
แอนิเมชันใช้ได้เลยเนาะสำหรับ mod ตัวนี้นะ นี่คือท่าตุยของน้อง น้องก็จะกลายเป็นถ้วยสีดำนะคะ แล้วก็สลายตัวเองไปค่ะ ต่อไปจะเป็นตุ้งตุ้งซากุระ ตัวนี้เป็นตัวเอกเนาะ
Trallallero trallallà.
เป็นเจ้าตัวท่านไม้ ตอนนี้ก็
Tung tung
ว้าว
ยังหน้ายิ้มยิ้มอยู่นะ
tung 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 sahur.
พระเอกของเรา
อันนี้เป็นตัวดี แต่ถ้าเวลาน้องแบบโจมตีต่อสู้นะ น้องจะแบบวิ่งถือกระบองไปฟาดเลยนะ หน้าของน้องก็จะเปลี่ยนไป หน้าของน้องก็จะเป็นตาแดงๆ หน้าบึ้งๆนะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูท่าโจมตีของน้องอีกท่านึงนะ น้องมีกระบวนท่าด้วยกัน เบ่งตะบองให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็
Tung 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 sahur.
ทุบคู่ต่อสู้ นะ นี่ก็ลองเบ่งตะบองเห็นเปล่าปึ้ม
โอ้โหหัวแตก
เฮ้ยมีท่าสแมัชพื้นด้วยโอ้ยแผ่นดินไหวเลย
โหดเกิน
โหดมากเลยแต่ว่าต้องใช้เวลาชาร์จนิดนึงนะ โอ้อย่างนี้ต้องเพิ่มจำนวนคู่ต่อสู้ไหนดี โอ้เบ่งแล้วเบ่งแล้วเบ่งตะบองแล้ว ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แล้วก็ตุ้มเรียบร้อย
แล้วก็ฟาดละ เฮ้ยแต่นี่โหดนะเนี่ย ตุงตุงซากุระก็โหดเหมือนกันนะ แล้วนี่คือท่าตุยของน้องจะกลายร่างเป็นตอไม้แล้วก็สลายไปนะ ต่อไปจะเป็นทาราดิโรทาราล่า น้องชื่อคล้ายๆกับฉลามเลยเนาะ
Trallallero trallallà.
เฮ้ยตัวนี้น่ารักกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ฉลามใส่รองเท้าผ้าใบ <laughs> น้องจะไปวิ่งที่ไหนเนี่ย
โอ้ยน่ารักน่ากอดจุง
ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือท่าโจมตีจะเป็นท่าพุ่งเหลานะคะ หรือว่าพุ่งชนเนาะ
โอ้โหท่าพุ่งยังโหด
นี่ยูดีสู้กับโกเลมอ่ะ มันใช้หัวชนอย่างเดียวแล้วกัดด้วย
คุณโกเลมสู้เขา
ฟันแหลมฟันแหลมก็กัดนี่พุ่งชนเลย
อือหือนั่นหนีลงน้ำไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน
แล้วนอกจากนั้นน้องก็จะสามารถเดินบนน้ำได้นะคะเอ้ยทำไมฉลามมันไม่ว่ายน้ำมันเดินบนน้ำอ่ะ
นี่ไงว่ายน้ำแล้ว
หรือว่ารองเท้ามันเดินบนน้ำได้อะ
เออนั่นดินี่มันรองเท้ารุ่นใหม่หรือเปล่าเนี่ย
โกเลมบอกว่าแน่จริงก็คือมาดีแล้วลงน้ำไม่ได้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวดูท่าตุยของน้องนะ น้องก็จะกลายร่างเป็นฉลามค่ะ แล้วก็สลายไปเนาะ ต่อไปเป็นบาลาลิน่าคาปูชิน่าโอ้ยตัวนี้น่ารักเราชอบตัวนี้มากเลยน้องเป็นบัลเล่นะ
Ballerina cappuccina.
ใส่กระโปรง
Tung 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 tung
ด้วยโอ้ยสวย จัง
อุ้ยเป็นแบบว่าตัวผู้หญิงอะเนาะ
sahur.
แล้วหัวเป็นคาปูชิโน่เป็นถ้วยกาแฟคาปูชิโน่นะ
โอ้โหควงสว่าน
นี่ท่าโจมตีของน้องท่าถ้วยเหมือนบัลเล่เลยนะ
หมุนติ้วหมุนติ้วเลย
หมุนถ้วยเหมือนบัลเล่เลยดูดิ นี่มันท่าบัลเล่ชัดๆแหละว่าเป็นบัลเล่ที่อันตรายมากนะดูดิ
อือหือรุนแรงรุนแรงหมุนติ้วหมุนติ้ว
ยังกระทอร์นาโดฮอริเคนเลยนะโอ้ยดูอีกทีอุ้ยน่ารักอะ่ะไหวหมุนไม่เลิกเลยอะ่ะ นี่ดูดีท่าบัลเล่น้องท่าทางน้องจะไม่เวียนหัวนะเนี่ย จะกลายร่างเป็นถ้วยกาแฟค่ะแล้วก็สลายปะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ
เอา เหลือแต่แก้วซะงั้น
ลิลิลิลี่ลาลาลิล่าโอ้ย ชื่ออันยากนะเนี่ย
Liri li lari la.
ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยน้องจะเป็นช้างผสมกับกระบองเพชรนะคะใส่รองเท้าด้วยเหรอ
เขาผสมกันได้ยังไงเนี่ยแล้วสี่ขาเหลือสองขา
น้องมีท่าโจมตีด้วยนะสามารถเสกกระบอง
Tung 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 sahur.
เพชรออกมาได้สู้กับตุงตุงซาฮูราดิ เฮ้ยเขาสู้กันเขาสู้กันอยู่
ไอ้เขาเอาก้นสู้อ่ะ
อ๋อ ตัวนี้มันแบบว่าโดนรับ
Puccina.
damage จากกระบองเพชรอะเนาะ ตีไม่ถึง
โอ้ยเขาสะท้อน damage ได้เหรอ
เฮ้ยตัวมันเล็กมัน ตีไม่ถึง
Frigo camelo.
โหดจุง
ช้างมันไปชาร์จพลังอยู่
ดูดิปุ๊บปุ๊บใหญ่เลย
สู้กับอูตู้เย็นหน่อยดิ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวดูท่าโจมตีมันนะ เดี๋ยวมันจะเสกกระบองเพชรพุ่งขึ้นมาบนพื้นนะ เอ้ยเดี๋ยวมันติดแช่แข็งแป๊บนึง
นี่เจอวิถียิงไซโค้งนี่ทำอะไรช้างไม่ได้หรอก
เราจะใส่โค้งอยู่ โอ้หมุนติ้ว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  นี่ไงใส่กระบองเพชรออกมาแล้ว
อือหือรุนแรงเหลือเกิน
อันนี้สวย อันนี้สวย แต่ว่าช้างไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องรุมนี่รุมเยอะๆเอาเลยฮัดสู้เขา
แค่ยืนเฉยๆก็ตุยแล้ว
อือหือไม่ต้องทำอะไรเลยอะโหดเกิน
เดี๋ยวดูเวลาน้องเสกกระบองเพชรอีกทีนึงนะ นี่กับน้องกำลังสู้นี่ไง
โอ้โหน้องขวิดด้วย
โอ้กระบองเพชรเสียบตัวเองปะเนี่ย เป็นช้างที่โหดมากนี่คือท่าตุยของน้องนะคะ จะเหลือแต่หัวช้างเนาะ แล้วก็จะมาเล่นอีก mod นึงค่ะ เป็น mod ของ Brainrot เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็จะสามารถ spawn mob นะคะ แล้วก็มาสู้กันได้ค่ะ มันสามารถสู้กันเองได้เลยเนาะ โอเค เรามาลองตัวแรกกันก่อนเลยละกันบาลาลีน่าคาปูชิน่า ตัวนี้เราชอบมากเลย
นี่เลยสาวสวยคนโปรด
Ballerina cappuccina.
น้องเป็นนางเอกของเราเลยนะเนี่ย
อุ้ยท่าสวย
mod นี้ก็จะไม่ได้มีแอนิเมชันนะคะ แต่ว่าจะเน้นตีกันเนาะไว้ดูท่าเดินน้องดิ น้องเป็นนักบัลเล่เก่าอะใช่ปะต่อไปนะคะจะเป็นตัวบอมบาริโนโคโคดิโล
Ballerina
ชื่อมันเหมือนกับ crocodile นะ เหมือนจระเข้จระเข้ผสมเครื่องบิน
Bombardiro crocodilo.
เฮ้ยเขายิง missile ได้ด้วยอือหือตุ้มตั้มตุ้มตั้มเรียบร้อย
คล้ายๆกับตัวใน Roblox ที่เราเคยเล่นกันเลยนะ ตัวนี้ก็โหดอยู่ยิงได้ ต่อไปจะเป็นเฮริโนสกิโนชื่อมันค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะ น่าจะ เป็นหนูแฮมสเตอร์ผสมกับรถถังเหรอ
Heriosquino Tanquini.
โอ้ยน่ารักจุงเบย
โอ้โห
ยิงเป็นเมล็ดทานตะวันนะป่ะ
น่าน่าดิยิงมาเป็นกระสุนทานตะวันนะเปล่าอ่ะ
ดีเลยยิงเลยจิ้วจิ้วจิ้ว
Ballerina Cappuccino.
สู้กับน้อง ถ้วยกาแฟหน่อยดิ
Heriosquino Tanquini.
น้องใช้วิธีเตะนะไม่ได้ใช้วิธีบัลเล่แล้วนะ
เขายิงออกมาจากหัว เขามี missile จากหัวซะงั้นน่ะ
<laughs> ตัวประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลย ไอ้เจ้าตัวนี้มันโหดแล้วเนี่ย เห็นหน้าตามันน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ต่อไปจะเป็นกราโบฟูโตดิโนอ๋อ อันนี้ตัวนี้มันตัวอย่างไหมจระเข้ผสม
Glorbo.
แตงโม
Frutto drillo.
อ้าวเฮ้ยน่ากินจุง
อะไรเนี่ย
อ้วนตุ๊บเลย
เอ้ย มันผสมพันธุ์กันได้ไงอ่ะ สัตว์เลื้อยคลานกับผลไม้อ่ะลองสู้กันหน่อยดิ
Bombardiro crocodilo.
จระเข้เครื่องบินกับจระเข้ผลไม้ เฮ้ยมันตีกันได้อยู่นะ
เฮ้ย missile มันก็ต้องชนะสิ
มันขี้โกงอ่ะ ต่อไปจะเป็นกาแรมบาราแรมค่ะ โอ้โห ตัว นี้ชื่อแปลกมากเอ้ย
Garam mararam raraman mararaman dan madudung dung
มันขวดพริกไทยอะ
แล้ว
dung tak
เปล่าอ่ะ
นั่นกระปุกอะไรอะอ้ำ
tuntung perkuntung.
กระปุกอะไรไม่รู้อ่ะ
กระปุกตั้งฉายป่ะ
มันเหมือนขวดเกลือกับพริก ไทยอะเปล่า
Heriosquino Tanquini.
เฮ้ย มันขี่ตัวกัน
อ้าวเฮ้ย
Mararam raraman
โจมตี
เดี๋ยวไปดูหนูแฮมสเตอร์
mararaman dan madudung dung dung tak tuntung
ดิมันลุกออกมาจากรถถังได้ด้วย
เฮ้ยหนูแฮมสเตอร์มันนั่งไม่ได้แล้วมันลุกแล้วมันเดินแล้ว
perkuntung.
มันดูแล้วดูกล้ามเดี๋ยวโหกล้ามเป็นมัดเลย
มันเดินไปตีแล้ว ใช่แล้วทำไมหนูแฮมสเตอร์มีกล้ามก็ไม่รู้
Garam mararam raram dung tak tuntung perkuntung.
จะถึงตัวแล้วแล้วมันก็ยิงพริกไทยออกมาใหญ่เลยดูดิโอ้ยพอสู้เสร็จนะมันก็ออกมายืนคู่กันไม่ขี่กันละ ต่อไปจะเป็นชิมแฟซินี่บานานินี่ มันคือเจ้าจ๋อผสมกับกล้วย
Chimpanzini bananini.
อุ้ยน่ารักจุงน่ากินกล้วย
ว่าแต่ว่ามันกินกล้วยจนตัวมันกลายเป็นครึ่งกล้วยครึ่งลิงไงหรอ
นี่เขาเรียกว่าชอบอะไรก็เข้าไปสิงมันเลย
แทบจะแบบว่าผสมพันธุ์กันออกมาแบบนั้นนะเนาะ
Chimpanzini bananini drillo.
เฮ้ยหดอยู่หดอยู่เฮ้ยจระเข้หดกว่า ต่อไปจะเป็นคาปูชิโน่เอสซิโนเจ้าตัวนี้เป็นถ้วยกาแฟแน่นอนจำชื่อได้
Capu capu
นี่เลย
เฮ้ย
cappuccino assassino.
Assassin Caffeine
ไม่น่าจะแยกร่างได้แต่ ว่าน่าจะมีท่าฟันนะ
Garam mararam raraman mararaman dan
ลองดิ
อ้าวเฮ้ยฟันไม่ถึง
madudung dung dung tak tuntung perkuntung.
ฟันไม่ถึงโดนยิงด้วยเม็ดพริกไทย
อย่าทำนั้น ขอนั้นฟันสักทีหนึ่ง
โดนยิงด้วยเม็ดเกลือไป <laughs> ว่ามันจะพยายามจะฟันให้ถึงอะเนี่ย
โอ้หมดนี้แยกร่างไม่ได้เสียเปรียบอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่ ว่าน่าจะแพ้นะ
Garam mararam raraman mararaman dan madudung dung
นี่ถ้วยกาแฟ
นั่น
dung
ไปแล้ว
เรียบร้อยไม่เหลือ
tuntung perkuntung.
แก้วกาแฟไปละซามูไรเขาต่อไปจะเป็นบราบราปาตาปินไอ้ดูดิโอ้โหมันคือตัวอย่างแมะเฮ้ยมันใส่หมวกด้วยอะพี่เคนเท้า
Brr brr patapim.
บอกแล้วว่าอย่าเตะพี่เคนเยอะดูเท้าโตเลย
ใหญ่มากเลย นี่ใช้เท้าโจมตี นี่
Brr brr patapim.
เหยียบยอดอกเลยนี่เลย <laughs> โอ้โห ยกเท้าใส่คู่ต่อสู้เลยนะเนี่ย
ตัวมันคนละไซส์
วิแต่ว่า เขาเน้นใช้เท้าเหยียบอะเนาะ
Brr brr patapim.
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะโบนิก้าอัมบาลาบู มันใช่ลาบูบูว่าไม่ใช่ใช่ปะเฮ้ย
Boneca Ambalabu.
อุ้ยน่ารัก
มันกบผสมกับยางรถยนต์นี่นะ
น้องกบตัวไหน
ไหนลองสู้กับ assassin ของเขาสิ
อย่าทำนั้นแรงนั้นนั้นเจ็บนะ
อ๋อ เจ้ากบนี่มันใช้ลิ้นตะปบเนาะใช้ลิ้นยิงนะคะโหดอยู่โหดอยู่เออยิงแล้วยิงแล้ว
Boneca Ambalabu.
เสียดายนะมันแปลงร่างเป็นล้อไม่ได้อะ
ถ้าแปลงร่างเป็นล้อได้ก็คงจะหมุนไปชนได้เนาะต่อไปจะเป็นบอมบาบรินี่กาซินี่ไหนดูดิโอ้โหนี่มันนกอะไรอะพี่เคนนกเครื่องบินเหรอ
Bombombini Gusini.
นกผสมกับเครื่องบินแน่ๆเลย
ทำไมหน้าตามแปลกๆเนาะ
ชื่อมันแปลกขึ้นทุกทีแล้ว
กำลังตีกันอยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่านไปอ่านมาต้องกลายเป็นเปปเปอโรนี่คาปูชินี่แน่ๆเลย
มันจะออกเป็นโซนอาหารอิตาเลียนกันแล้วนะเนี่ย
อร่อยเหาะเลยทีเดียว
เอ้ยนี่ก็เหยียบโอ้ยแพ้นกเหรอเฮ้ยทำไมนายแพ้นกอ่ะตัวต่อไปนะคะจะเป็นเทพราโทพีโทรพาทริพา
โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ยาวเฟื้อย
ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า นะแต่ว่า
Trippi troppi,
มันคือปลาปิรันย่าผสมกับตัวอะไรอ่ะ
troppa trippa.
อุ้ยตาโปนด้วยน่ารักจุง
ผสมกับเต่าหรอเปล่าวะนี่ดูเหมือนเต่านะข้างหลังมันเหมือนกระดองเลยเนาะ
นี่คือการแก้แค้นของปลาแซลมอน
Boneca Ambalabu.
ดูเหมือนกับว่ามันเดินสองขาเลยนะเรามาสู้กับเจ้ากบดูสิอ๋อดูสิ
Troppi, troppa trippa.
เฮ้ยมันสู้กันสูสีอยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาละเอาละยิงแล้วตะปบแล้ว
เจอยิงลิ้นหน่อยนี่ไงกลางกระบาลเลย
เฮ้ยเจ้ากบมันตัวสูงกว่าเยอะเฮ้ยมันโดนกันอยู่นะ นี่โอ้โหกบชนะไปเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็นฟูลี่ฟูล่าหน้าตา มันดูแปลกๆอยู่นะเฮ้ยมันคือนกทูแคนผสมกับอะไรอะกระถางต้นไม้เหรอเ
Frullì frullà.
แก้วกาแฟป่ะ
ฮ้ยมีเสาอากาศด้วยอะ
พี่เคนว่าเขากำลังแช่น้ำบ่อน้ำพุร้อนแน่ๆเลย
อ๋อเหมือนแก้วกาแฟใช่ไหมข้างล่างน่าจะเป็นจานรองนะเฮ้ยเดี๋ยวเราให้มันจิกกันดินกกับนกมาสู้กัน
เฮ้ยถ้าทางจะอุ่นดีนะขอพี่เคนไปแช่ด้วยดี
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่เคนให้เขาสู้กันไปก่อนอยากรู้ว่าใครจะตุยรู้สึกว่านี่มันก็จะไม่มีท่าตุยเนาะต่อไปจะเป็นบอมบาริโตแบนดิโต
โอ้ยของมันคนละชั้น
อ๋อมันเหมือนอะไรเนี่ยพี่เคนเหมือนหมีปะ
มันคือบีเวอร์
หรือบีเวอร์ อ๋อมันเป็น
เป็นยากุซ่า
บีเวอร์ถือปืนอ๋อปืนลูกซองซะด้วย
ยิงติ้วติ้วติ้วเลยแต่ยิงจากหัวนะ
ยิงระยะไกลอะ
ทำไมกระสุนออกมาจากหัว
นั่นน่ะดิกระสุนออกมาจากบริเวณหมวกมันเนาะต่อไปจะเป็นทารินี่อุ้ยตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะต้องลอง spawn ดูเนาะอ๋อไม่ใช่นี่คือรถถังให้เราขี่เล่นได้เราขับเล่นได้
อ๋อไว้ขี่เหรอ ว้าวขอขี่ด้วยดี
นี่ไงเอาไว้ให้ขับขี่เล่นได้นะ
เล่นมั่งเล่นมั่ง
มันก็จะกระตุกกระตักกระตุกกระตัก
โอ้ยอย่ายิงพี่เคนนะใจเย็นก่อนนะอ้อม
เอ้ยมันจะกระตุกกระตักอย่างนี้ไม่เคนลืมเติมน้ำมันปะเนี่ย
กระสุนหมดด้วย
นั่นน่ะดีกระสุนด้านด้วยนะเนี่ยต่อไปจะเป็นเบอร์บาริเนอร์ลูลิลาลี่โอ้โหนี่มันคือตัวอย่างแหวะ
Baloni lulilolli.
พี่เคนว่ามันคล้ายๆกับคาบิบาร่านะ
Capibarello cocossini.
คาปิบาร่าผสมกับผลมะพร้าวเหรอ
รู้หน้านี่สงสัยขนมันหยาบพอกันเลยนะ
นั่นน่ะดีมันก็คือเจ้าหนูมะพร้าวนี่แหละแอบไปสู้กันหน่อยดิเอ้ยนี่กลิ้งสู้วะเนี่ยหลบอยู่ในแบบเปลือกมะพร้าวอะเนาะ
ขนหยาบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อันนี้หยาบที่สุดแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นสวินิโนบอมบาริโด ตัวนี้เหมือนไดโนเสาร์เนาะเอาไม่ใช่
Svinino Bombondino.
มันคือหมู
หมูระเบิด
หมูระเบิด
ที่จุดแล้วด้วย
เหมือน creeper เลยเนาะตัวนี้
โอ้ยระวังนะอ้อมมันจะบึ้มนะ
เฮ้ยมันชาร์จระเบิดได้ล่ะ
โอ้โห โหด
อ๋อ ตัวนี้เหมือน creeper เนาะ ถ้าโดนโจมตีนะ ต่อไปจะเป็นพัทฮอตสปอตโอ้โห ตัวนี้ท่าทางจะ เอาเฮ้ย มันไม่ใช่อย่างที่แบบเราคิดไว้อะเนาะ มันคือคล้ายๆกับ skeleton มนุษย์ต่างดาวอะ
เขากำลังคลานหาสัญญาณ Wi-Fi อ่ะ
น้องมีมือถือ Wi-Fi อะโจมตีด้วยสัญญาณ Wi-Fi
โอ้โหโจมตีด้วยคลื่นอินเทอร์เน็ตเหรอเนี่ยโหดเวอร์
โหดมากเลยแต่น่าเศร้ามากเลยนะ เฮ้ย มันตีแรงอยู่นะดูดิ
สงสัยคลื่นน้องไม่ค่อยดี
ท่าทางจะคลื่นไม่ค่อยดีใช่เปล่าใจข้ามเน็ตแต่ยังเราอะต่อไปจะเป็นโนคิโรไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เนาะไดโนเสาร์ผสมกับเครื่องบินนะเปล่าอะ
Nuclearo dinosauro.
ว่าแถมพาลูกน้องมาด้วยนะมากันเป็น้คู่
โอ
Svinino
เลย
ตัวนี้โหดมากเลย
Bombondino.
โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
นะ ใช่ทีเดียวตุยเลย
โหดเกินแล้วใครจะเล่นด้วยอ่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องเล่นกับใครอ่ะ เพราะว่ามันโหดสุดอ่ะ
โอ้ เกินไป
ต่อไปจะเป็นแมทโรตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรเนาะ ต้องลอง spawn ดูก่อนเนาะ เอ้ยมันคือตัวอะไรพี่เคน
ใส่แว่นตาดำด้วยใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
Ballerina Cappuccina.
ตัวนี้มันคนพุงพลุยเปล่าอ่ะสู้กับน้องถ้วยกาแฟคาปูชิโน่ของเขาดิอ๋อตีแรงอยู่
เอาแล้วสาวสวยสู้เขา
เขาตีแรงอยู่เหวี่ยงหมัดเต็มๆน้องพยายามจะยกขาเตะอยู่นะ
ตุบตับตุบตับ ไหวป่ะนี่ไหวเปล่า โอ้โหเจอสัตว์ด้วยกล้ามเป็นมัด
อุ้ย น้องกาแฟของเขาแพ้เหรอ ต่อไปจะเป็น ยูดินยูดินยูเรดูบาดีบาบรีดูดันเขาชื่อ อะไรเนี่ย
Udin din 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 dun,
รอบที่สองจะเหมือนเดิมไหม
โอ้ยส้ม
din din dun.
ไม่เหมือนเดิมละอ่านได้แค่รอบเดียว
โอ้โหส้มนักกล้ามเหรอ
น้องส้มนักกล้าม โอ้บึกบึนมากเลย
อือหือนี่เจอโชกสแลมซะหน่อยอือหือสองทีหลับ
ต่อยหนักมากกันนะเนี่ย
น็อกเอาท์เลย
โอ้ต่อไปจะเป็นวาคาสนุนิโนซาเทนิต้า โอ้โห ชื่ออลังการงานสร้างมากเลยนะ ลองดูดิโอ้ย
La vacca Saturno Saturnita.
มันคือวัวดาวเสาร์
วัวดาวเสาร์เหรอเอ้ย
Trippi troppi, troppa trippa.
มัน แปลกมากเลยอะแต่ว่ามันก็โจมตีปกติอะเนาะ คือเดินเข้าไปกัดอะเนาะ อ๋อ นึกว่ามันจะยิงได้อะนะ ตอนนี้ยิงไม่ได้อะเนาะ
อย่างนี้ต้องเจอพลังแห่ง กาแล็กซี่
Trippi troppi, troppa trippa.
มันกาแล็กซี่ตรงไหนพี่เคนมันกำลังจะไปกินปลานะ
La vacca Saturno.
เรียบร้อย
ต่อไปจะเป็นเจ้าลิลาลิลาลิลาเลียเฮ้ยตัวนี้มันชื่อมันเหมือนกันไปหมด เลย
Liri li lari là.
เฮ้ยมันคือเจ้าช้าง
อ๋อช้างกระบองเพชรที่เราเล่นเมื่อ mod แรกกันเนาะอ๋อ
Ballerina.
น้องก็แค่ตีอะนะ
ไหวเปล่าโอ้โหโหดโหดโอ้โหตัวยังใหญ่
ไม่ได้มีแอนิเมชันเหมือนกับ mod แรกอะเนาะน้องก็จะใช้วิธีแบบใช้งวงตีอะเนาะ
Ballerina Cappuccina.
โอ้ เท่มากเลย ต่อไปจะเป็นทูริมิโลทารุนิกาชิน่า โอ้โห ชื่อแต่ละชื่อ อ่านไม่ถูกเลยนี่มันแมวผสมปลานี่นะ
Trulimero Trulicina.
ครึ่งแมวครึ่งปลา
มีสี่ขาด้วย
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
บอกแล้วว่าอยากกินปลาเยอะ
โอ้ย มันไปผสมพันธุ์กับปลาไปแล้วอ่ะ อ๋อ น้องก็จะใช้วิธีกัดเหมือนเดิมอะเนาะ อ๋อ นี่นี่นี่น้องกัด น้องดุเหมือนเสือนะ
หรือว่าเขาโดนวิญญาณของปลาสิงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง เป็นผสมพันธุ์กันออกมาเป็นแบบนั้นน่ะ ต่อไปจะเป็นเฟรโกคาเมโล ตัวนี้น่าจะเป็นอูฐผสมกับตู้เย็นนะเนาะเหมือนกับตัวแรกที่
Frigo camelo, bufo fardello.
เราเล่นนะนะ แต่ว่าไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเดินไปตีเฉยๆเนาะแต่ว่าให้ดูโมเดลของมันก่อนนะก็จะคล้ายๆกับ mod แรกอะเนาะโอ้ยโจมตีดิอ๋อเขาก็แบบว่าเดินไปกัดเฉยๆอะเนาะ
Frigo camelo, bufo fardello.
คนละปุ๊กคนละปักนี่เคคนละที
เฮ้ยแต่ว่าใครจะกัดแรงกว่าใครเท่านั้นเอง เพราะว่าน้องถ้วยกาแฟเขาไม่น่ารอดนะ เอ้าเฮ้ยน้องชนะเหรอ
โอ้ยดูน้องดีใจใหญ่เลย
ต่อไปจะเป็นทาราลิโลทาราล่าตัวนี้ได้เป็นฉลามนะคะ นั่นไงฉลามจริงๆด้วย
Trallallero trallallà.
ชื่อคุ้นมากเลยค่ะ
ใส่รองเท้าไนกี้ด้วยนะ
นี่น้องรองเท้าจับมากเลยเดี๋ยวลองดิ อ๋อ น้องจะทำท่ากัดเหมือนเดิมนะคะ อย่างว่าเป็นฉลามก็ต้องกัดนี่แหละสู้บนบกเนี่ยนะ ใส่ผ้าใบมาพร้อม ไม่ได้พร้อมวิ่งนะ พร้อมจู่โจม
นึกว่าพร้อมจะโกยซะอีก
Trallallero.
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ตุงตุงซาฮูราตัวนี้ตัวเอกของเราเลยนะให้ดูดิอ๋อ
Tung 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 sahur.
มีตาโปน มากเลยตัวนี้ก็คือแบบเวลาโจมตีนะคะ ก็จะวิ่งถือไม้ตะบองนะคะ ไปฟาดเลยเนาะ
น่ารักเชียว
<laughs> พร้อมจะหาเรื่องมากเลยนะเนี่ยพร้อมบวกมากเลย
วิ่งหน้าสั่นเลยเมื่อกี้
โอ้ดูดิโหดนะเนี่ย จะไปตีเขาลูกเดียวเลย อย่างนี้ถ้วยกาแฟก็แตกอะดิ เอ้าแพ้เฉย
เรียบร้อยอุ้ยสาวน้อยโหด
โอเคจ้าวันนี้เราก็รีวิว mod เล่นกับ Brainrot ไปแค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบตุงตุงซาฮูราแล้วก็ช่วยกันไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งให้กันด้วยล่ะ
Ballerina cappuccina.
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย